อยู่ใต้สะพานยกระดับตรงด้านใต้ของสถานีปากท่อนะครับ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวมาชมรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ วันนี้มีน้อง เอฟ ซี ที่รักรถไฟนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ น้องฟ้าเดินทางมากับขบวนนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเจอน้องฟ้าหรือเปล่านะครับ ชักหวีดยาวแล้วครับ Hitachi สี่ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ อ่า เดินทางปลอดภัยนะครับ น้องฟ้านะครับ น้องที่น่ารักอีกหนึ่งคนนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มรถไฟด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ